ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ว่ากันที่เรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะได้ยินข่าวเรื่องนี้กันมาซึ่งมันเป็นประเด็นที่ครอง หน้าข่าวเกือบจะทุกสำนักข่าวเลยทีเดียวนะครับในช่วง ตั้งแต่เปิด ปีใหม่ 2022 มาเนี่ยนะครับ ผม แทบจะไม่มีช่วงเวลาที่จะได้รายงานข่าวอื่นเลยครับเพราะว่าทุกเช้าที่เปิดมาแล้วก็เลือกดูว่าเอ๊ะผมจะเอาข่าวไหนไปเล่าในรายการข่าวที่ผมนั่งเป็น reporter อยู่ดีเนี่ย มันก็ไม่พ้นว่าสถานการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ การจะรบพุ่งกันของรัสเซียยูเครนที่สุดท้ายก็รบกันจริงๆเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนทัพของรัสเซียเข้าไปในยูเครนเพื่อที่จะเข้าสู่กรุงเคียฟนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนแล้วก็ยึดมาให้ได้นะครับแล้วก็มีอีกสารพัดประเด็นเลยครับที่เกิดขึ้น ตลอด สงครามที่เกิดขึ้นนั้นนี้นะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่คุณผู้ฟังหลายท่านคิดว่าคงได้ยินนะครับแล้วก็อาจจะสงสัยซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลยครับนั่นก็คือ SWIFT ครับ SWIFT Code เนี่ยมันเป็น อยู่ในมันเป็นกลไกสำคัญนะครับในการทำธุรกิจ ระหว่างประเทศนะครับ SWIFT คืออะไรครับ ใน EP นี้ก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังมา ทำความเข้าใจมาสักนิดหนึ่งนะครับ SWIFT นะครับ สะกดว่า SWIFT นะครับ SWIFT เนี่ยถ้าภาษาอังกฤษก็แปลว่ารวดเร็วว่องไวนะคำว่า SWIFT นี่มีความหมายนะก็คือรวดเร็วว่องไวเนี่ย คือแต่จริงๆมันเป็นคำย่อครับมันย่อมาจากคำว่า Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication นะครับเป็นเครือข่ายการเงินนะครับในระดับ global ระดับโลกที่ช่วยให้การโอนเงินข้ามพรมแดนระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 1973 นะครับโดยสำนักงานเนี่ยตั้งอยู่ในเบลเยียมนะครับหน้าที่ของเขาคือจะเชื่อมโยงธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมากกว่า 10,000 แห่งนะครับในมากกว่า 200 ประเทศทั่วโลกนะครับ SWIFT เนี่ยไม่ใช่ธนาคารในรูปแบบอาคารนะครับที่เราแบบขับรถผ่านแล้วก็เห็นอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นระบบครับเป็นระบบส่งข้อความโต้ตอบแบบ real time นะครับเพื่อที่จะแจ้งให้ทั้งสองฝั่งนะครับรับทราบเมื่อมีการนำส่งแล้วก็ชำระเงินนะครับแล้วเวลาที่เราเขียนเอกสารนะครับจะนำเข้าส่งออกอะไรก็ตามเนี่ยนะจะโอนเงินให้กับคนนี้นะก็ไปแบงค์นี้ใช่ไหมครับก็จะมีให้เขียนว่า SWIFT code ของแบงค์นี้คืออะไรนะครับ ก็ SWIFT Code คำถามคือเอาแล้วถ้ามันมีการก่อตั้งใครเป็นเจ้าของและเป็นคนควบคุมล่ะนะครับ SWIFT เนี่ยก่อตั้งโดยธนาคารของยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยมารวมกันหลายๆแห่งนะครับ ก็โดยหลักเนี่ยไม่ต้องการให้สถาบันการเงินหรือธนาคารแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยพัฒนาระบบของตัวเองขึ้นมาแล้วมาผูกขาดเพราะมันก็เสี่ยงถูกไหมฮะถ้าอยู่ดีให้ธนาคารนี้ใหญ่มาก แล้วอยู่ดีมีปัญหาขึ้นมาสมมติไอ้ธนาคารที่ ให้ธนาคารที่อเมริกาเป็นคนทำขึ้นมาแล้ววันหนึ่งวันดีคืนดีอเมริกามีปัญหากับใครก็ตามแล้วก็บอกปิดระบบนี้ไม่ให้ใช้ขึ้นมามันก็จะยุ่งมากนะครับนั่นก็เลยต้องเป็นลักษณะที่ทุกแบงก์ก็มารวมกันนะครับแล้วก็ไปมีสำนักงานอยู่ที่เบลเยียมนะครับ ก็ SWIFT เนี่ยก็เลยจะช่วยนะฮะทำให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีความปลอดภัยใน ระหว่างสมาชิกด้วยกันเองนะครับก็จะไม่เลือกข้างนะครับในความขัดแย้งใดๆก็ตามแต่ก็ ก่อนที่จะมาเป็นความขัดแย้งรัสเซียยูเครนที่สุดท้ายเนี่ยผมเล่าตอนจบก่อนนะครับว่า เขาตัดรัสเซียออกจากระบบ SWIFT นะครับแต่ก่อนหน้ารัสเซียเนี่ย อิหร่านฮะเคยถูกตัดออกจากระบบ SWIFT เหมือนกันตอนนั้นในปี 2012 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนานาชาติเขาคว่ำบาตรฮะ ในโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่าการถูกแบนจาก SWIFT เนี่ยทำให้อิหร่านเนี่ยสูญเสียรายได้จากการส่งออกน้ำมันเนี่ยเกือบครึ่งนะครับ แล้วก็มูลค่าการค้าระหว่างประเทศนี่หายไปถึง 30% นะครับ ทีนี้ ก็ต้องบอกว่าการถูกแบนจาก SWIFT ครั้งนี้ของรัสเซียเนี่ยจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขาโดนขู่ว่าจะแบนซึ่งตอนนี้แบนแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียเองก็เคยโดนขู่ว่าจะถูกแบนจากระบบ SWIFT นะครับ โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2014 นะครับที่ตอนนั้นรัสเซียเนี่ยไปรวบนะฮะดินแดนไครเมียคาบสมุทรไครเมียเข้ามานะครับ แล้ว ก็ทำให้นานาชาติเนี่ยก็ออกมาประกาศว่าจะแบนรัสเซียนะ แต่ตอนนั้นรัสเซียก็ตอบโต้นะฮะว่าถ้าไม่ให้รัสเซียใช้ SWIFT เนี่ยเท่ากับจะเป็นการประกาศสงครามกับรัสเซียนะครับตอนนั้นในปี 2014 นะครับก็ ชาติตะวันตกหลายประเทศก็เลยคิดว่าโอ้ไม่คุ้มแฮะนะฮะก็เลยไม่ได้เดินหน้าต่อก็ไม่ได้แบนนะครับแล้วรัสเซียก็ได้ออกมาประกาศรับรองไครเมียในตอนนั้นไปนะครับแต่การข่มขู่ครั้งนั้นครับก็ทำให้รัสเซียรู้แล้วว่าเอ๊ะตัวเองก็มีภัยนะครับเพราะว่าวันดีคืนดีตัวเองต้องการรุกคืบเข้าไปในดินแดนต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เสี่ยงจะโดนแบนจากระบบ SWIFT เหมือนกัน รัสเซียก็เลยพัฒนาระบบการโอนเงินข้ามประเทศของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็ชื่อว่าระบบ National Payment Card System นะครับตัวย่อคือ MIR ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นภาษารัสเซียนะครับก็ใช้เป็นกระบวนการในการชำระเงินแบบเดียวกับ SWIFT เลยครับแต่ว่าแน่นอนประเทศที่ใช้งานระบบนี้ก็มีไม่กี่แห่งซึ่งผมก็เข้าใจว่าประเทศไทยก็ไม่แน่ใจมีระบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นที่มาของ SWIFT นะครับแล้วก็ ท่านที่ทำนำเข้าส่งออกก็คงจะได้พอรับทราบแล้วว่า SWIFT มันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับSWIFT CODE นะฮะช่วยให้การโอนเงินต่างๆเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับถ้าไม่ปราศจากไอตัว SWIFT แล้วเนี่ย การติดต่อประสานงานระหว่างแบงก์เองเนี่ยคงต้องต้นทุนสูงขึ้นนะครับใช้ระยะเวลายาวนานขึ้นเพราะว่าไม่มีตัวกลางเพราะไม่มีตัวกลางก็ต่างคนก็ต่างเอ๊ะ ถ้าคุณค้าขายกับแบงก์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็คงจะไม่ระแวงเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่สมมติว่าอยู่ดีเนี่ยคุณต้องโอนเงินนะฮะไปชำระค่าสินค้าให้กับบริษัทที่อยู่ในคาซัคสถานนะครับให้กับบริษัทที่อยู่ในอะไรฮะ อินโดนีเซียอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับคุณมั่นใจไหมครับถ้าไม่มีตัวกลางขึ้นมาเป็นคนคอยจัดการเรื่องระบบการโอนเงินรับเงินชำระเงินแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี